ดาวเคราะห์นอกระบบดวงใหม่กลืนกินสิ่งล้อมรอบ หกพัน ล้านตันวินาที นักวิจัยด้านวัฒนธรรมดาวเคราะห์ชี้ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงนี้อยู่ห่างจากโลก หกร้อยยี่สิบ ปีแสง มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่า พร้อมเผาผลาญกลืนกินวัตถุอยู่ล้อมรอบ หกพัน ล้านตันต่อวินาที เว็บไซต์ Science News รายงานว่าดาวเคราะห์นอกระบบที่อยู่ห่างออกไปประมาณ หกร้อยยี่สิบ ปีแสง กำลังขยายเติบโตอย่างรวดเร็วกลืนกินก๊าซและฝุ่นด้วยอัตรา หกพัน ล้านเมตริกตันต่อวินาที ตามรายงานที่เผยแพร่ในวารสาร Astrophysical Journal Letters ฉบับวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า รายงานระบุด้วยว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ ซึ่งไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์ได้ขึ้นมาครองสถิติการขยายเติบโตรวดเร็วที่สุดที่สังเกตได้บนดาวเคราะห์ดวงดวงไม่ว่าจะมีดาวฤกษ์แม่หรือไม่ก็ตาม และยังบ่งบอกข้อมูลเกี่ยวกับการกำเนิดของดาวเคราะห์ลอยอิสระอีกด้วย นักวิจัยด้านวัฒนธรรมดาวเคราะห์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้เป็นครั้งแรกเรียกชื่อว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ในกลุ่มดาวคือมีเลียนในซีกโลกใต้ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนคาดว่ามีมวลขนาดใหญ่มากกว่าดาวพฤหัสบดีประมาณ ห้าถึงสิบ เท่ากำลังสะสมสสารจากการดูดมวลสารทั้งก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบๆ วิเตอร์อันเมนรอส อาบัตนักวิจัยด้านวัฒนธรรมดาวเคราะห์จากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีกล่าว อันเมนรอส อาบัตและเพื่อนร่วมทีมต้องการตรวจสอบวิวัฒนาการของดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ ซึ่งอาจก่อตัวขึ้นรอบๆดาวฤกษ์แม่เหมือนกับดาวเคราะห์ทั่วไปจากนั้น จึงถูกเหวี่ยงจากดาวฤกษ์แม่หรือก่อตัวขึ้นเดี่ยวจากกลุ่มก๊าซที่สลายเหมือนดาวฤกษ์ เมื่อต้นปีนี้นักวิจัยได้ศึกษาแสงอัลตราไวโอเลตแสงที่มองเห็นได้และแสงอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากดาวเคราะห์ตชา หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก และจานรอบดาวเคราะห์โดยใช้กล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่มาก VLT ในประเทศชิลี การสังเกตการในเดือนเมษายนและพฤษภาคมเผยให้เห็นถึงอัตราการเติบโตที่คาดการไว้แต่สัญญาณแสงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองและสร้างกระแสสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ VLT และกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ที่บันทึกในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมช่วยให้ทีมประเมินได้ว่าดาวเคราะห์ตชา หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก กำลังสะสมสสารเร็วขึ้นกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนถึง แปด เท่า ขณะที่พื้นผิวของดาวเคราะห์ก๊าซและฝุ่นโดยรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นเช่นกันและยังเห็นจานรอบดาวเคราะห์เป็นไอน้ำที่ไม่เคยพบเห็นในการสังเกตการณ์ก่อนหน้านี้ ระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมคล้ายว่าดาวเคราะห์นอกระบบนี้กำลังขยายเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างที่พบเห็นได้ยาก ซึ่งก่อนหน้านี้พบได้เฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้น ซึ่งบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้มีกำเนิดคล้ายดาวฤกษ์ นอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าข้อมูลจากปี สองพันสิบหก บ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำ อันเมนรอส อาบัตจะพยายามเจาะลึกดาวเคราะห์เดี่ยวดวงนี้อีกครั้งในปลายปีนี้ เพื่อตรวจสอบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่ แต่การค้นพบเพียงครั้งเดียวไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับภาพรวมมากนัก เขากล่าวทีมวิจัยตั้งเป้าที่จะเก็บข้อมูลดาวเคราะห์นอกระบบให้ได้มากขึ้นในช่วงเวลาที่ดาวดวงนี้ดูดกลืนพลังงาน เพื่อประเมินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนและนานเพียงใด อ้างอิง Science News เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไซเอนซ์นิวส์ ดอท โอ อาร์ จี สแลช อาร์ติเคิล สแลช โรขีด planet ขีด rapid ขีด growth ขีด spurt